พีพีอยู่สะพานนฤทธิ์ครับ ไอ้หยา คนนี้สวย วันปีใหม่ครับเขาจัดสะพานนฤทธิ์เนี่ย เป็นทุ่งดอกไม้เนี่ยครับ พีพีกังหันลม น่ะกังหันลม เป็นตรงนี้ครับ นี่ดอกไม้เต็มเลยดอกไม้เต็มเลย สวยไหมสวยไหมสวยไหมครับ
ไปดูกล้อง
มีไฮเดรนเยีย พีพีเข้าซุ้มไหมเข้าซุ้มไหมนี่ซุ้มเข้าไหมมีอุโมงค์ด้วยลอดอุโมงค์ไหมครับ เนี่ยอุโมงค์ไม้ไผ่ลอดไหมลอดไหม ไป โอ้น้องลอดอุโมงค์ด้วยไอ้ยาลงหัวทิ่ม <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ลอดอุโมงค์ มาเดินไปอีกเดินไปอีก หนูเรือลำใหญ่มาหนูพี่เรือลำใหญ่เห็นไหม หนูเรือลำใหญ่มาหนู ใหญ่ไหมครับ ลำเบ้อเร่อเลย โอ้เรือลำใหญ่จังเลย เรือไปแล้ว ไม่ไปเลย <laughs> เอาไปอีกไปอีกไป
ที่ไหน
เดินดีๆนะเดินดีๆเดี๋ยวหัวทิ่ม หนูมีต้นคริสต์มาสด้วยเห็นไหมมีต้นคริสต์มาสด้วยหนูต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เห็นไหม ครับ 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 เออ ไปดูเลย ไปดูเลย นั่นคริสต์มาสไหม ต้นคริสต์มาส